อ้าอุ้มไปมื้อนี้กันเลย คุณใจอยากขายต้นลูกมันแบบ มันฮอดทำมาใส่เสื้อแขนยาวมาใส่ถุงแขนยาวมันมันข้ามาบ่ใส่ยังไงเลย อืมข้ามาแบบว่านะ
บ่ได้ห้องไห้
ขามันถือยังไงจะเบิกมันเป็นห้อยบาทน่ะ เอากับเมื่อย อ่ะสบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ห้อยห้อยบาทมาเบิด
เอฟ ซี บัตถุบุตรคนเนาะว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงเนาะเปิดภาพมากก็คือเก่าให้อยู่เห็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ
มัด มัดไว้ เอามัดไว้เลยมัดไว้ อ้าปาก
นี่มากินผัดหมี่ของบ่อยาวเพิ่นผัดเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ผัดมาม่า
ผัดมาม่าบ่ ยำยำบอกกันหิน แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแซ่บขายได้ด้วยนี่
โอ้มีอัน แอมโควิดต่ำนี่เลย
ไปซื้อ
บ่ได้ซื้อ
แหม เอาเสียลง
ไป เป็นไงนะ
โอ้ย ยากเนาะ
ขัวน้ำไม้ต่อน้ำเนี่ยเนาะ ขัวเห็ดกิน
ผัดมาม่า
ผู้อยู่ในตู้กัน อยู่ผู้เดียวกับผู้ม่วน อันนี้ก็ยังว่านั่งเบิ่ง
เอออยู่คนเดียวได้สิม่วน เหงาเนาะ
แนมหน้าแนมหลังก็เตรียมฮุบบังคับเพิ่นแล้ว
ย่านเด้ อะไรทรงผมมัน
เอาเอาเอา
ย่านแล้วหนังคนเดียวกันเด็กน้อย ยังว่าอุ่นเบาหันว่านี่พอได้หายพอได้นั่น
อืม
พอได้ห้องจะก็
โอเค
ได้อยู่บนตัดออกก็ได้ดอก
ว่า ว่าแบบ
ตัดออกตัดออก เอากดออกเลยเลยใครไหม
ฮะ
กดออกให้หน่อย จะมูจะมูจะตัด
อันบักเล็กไปเลยบอกไง
เขาก็บูจ้ะ
อยู่แบบ
จะเพิ่ง อืม
เมื่อยนำเนาะพี่น้องเอ้ย
เหมือนเพลง
อยู่เฮือนอยู่ใกล้ร้านอาหารนี่ก็บ่ได้ว่าดีเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเว้ากันตรงๆก็ เฮาหาเงินล้านทางอ่าทาง
อาตุ
ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งคลิปนี่มันมันมีเพลงบ่ได้อีขาว หึหึหึ เอ้า
ต้องเช็ดมันจะลงของขัดตาเนี่ย
ขวบไว้ก็ได้ เพลงใหม่แล้วเพลงนอนเดี๋ยวปิดเพลงนะ
อยู่ไหมไสบุ
เออไว้
เออมันหิว
มันก็เห็นดอก
เบิ่ง มาอยู่กันตรงนี้ตรงนี้
ไปซื้อหกสิบพัน
กระดูกว่ะ
กระดูกติดซี
อืม
ซื้อเอาซีนแต่กระดูกมันไปต้มเดือดเลย หลายเลย
เพลงเพลง มาพี่น้องเราจะมาพัดหน่อไม้กัน มาเด้อ คือเก่าคือเดิมอยู่นี่คือเก่า อ่ะ น้ำมันพุ่งนะ ให้พี่ในพันหนึ่ง เอาแหกลงให้ในบัตรหนึ่ง
เฮ้ย มันคือบ่ลง
มันเงี่ยงนะมันเงี่ยง
ใช่ป่ะ
โคตรอันนะขึ้นอีกนิดนึง
เออ
เออ
เอาป่ะ
บอลงนิดนึง เออ แล้วก็มันมันมันเงี่ยงตรงมือเนี่ยมันเงี่ยงโต๊ะขึ้นนะ โอเค ไหม
กระเทียมมันก็เป็นหัว
ฮะ
บ่ได้ตำบ่กระเทียม
ตั้มเหี่ยงกระเทียมเขาต้องตำ
อ้าว ก็บ่หอมล่ะ
หอมเลยค่ะ ขวดน้ำใหม่มาแต่เนื้อข้างนอกใบยาวคือน้ำใหม่มาแต่เนื้อ
มันไม่ยาว
หอยอะไรกัน บ่เห็นสดหอยบัด ตามตาอะไรยังบ่เห็น
เออเริ่มทานแล้ว
มาก
ไอ้บอกเมาไอ้หมอยันเอามาเลย
ใครเอามา
ก็หลดกันแล้ว
เออก็เรียกว่าบ่ได้เอามาแต่เฮือน
ได้นำเย็น
กินแล้วก็ไม่ถูกโอ้ยเสียดายดิ
จังน้อย มาเด้อมาเด้อ
เอาบ่หมอน
บ่บ่บ่เหนียวมาเต็ม
ยันแต่อยากกิน
เหนียวมาเต็มเลย โอ้คือเข้าแท้หมดเลย
เรามักเทศในการใส่กันบ่ได้ใส่ได้เลย
ฮะ ยัง
กันบ่ได้ใส่ได้เลยกัน
ใส่บ่ได้ใส่คือบอกมันอยู่ในสมองเด่นนะ เออเก็บมาซะ
อยู่
เก็บไปมันเด่น
อยู่อันนั้นนะเน่า
เอาผ่านนะคนรถถอยจะลงมาเลย
เอาผ่านลงมาเลย
ใส่ขนมยังนี่นะ ครับบ่
ย่างมาย่างมา แล้วปลาจะมาอะไรกันนะ
ใช่นี้นอก หมอ กิโน
ไม่เสร็จเจียวสิต่อบ่
บ่
ใช่ไหม
บางเทื่อก็เฮ็ด
นี่จักน้อยโอ้ย
ไม่น่าเดียวแล้ว
เวลาเรียกกินเขาเลย กินแกงหมู
ขัวหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้มาจากเซฟปูนเนาะอาจจะไปขัว
กินแกงหมูเขาก็ กินพระเจ้า
ทำไมคือโปรดได้ดิ
จ้า นี่
ไปนะ
ซอยเรียบร้อย
อยู่นี่แท้
แบบแข็งทำไมยำ
ปิ้งปิ้ง
ต้มได้นี่ยังเหลือถุงหนึ่งน้ำปอก
ปิ้งเป็ดเพื่อนหั่นแหละกับหมูว่าสิยังทำไม ฮะ
เนาะ
เอออีนุ่นอียัง
บ่ได้เมื่อบ่
นั่นแหละเออเขาว่ารถไปฮะ
กลับมา มันกลับมา
ยัง
กินก่อน เดี๋ยวมันเค็ม
แพ้ก็มัดเต็ม มัดหลายนั่ง
อืม
ว่า
เคยพอน้ำ
อันนี้จะเฮ็ดมันมาใส่เย็บหรือบ่เออ
อยู่ในนี้
เออบ่อยู่ในมาแล้วมาไตเนาะ
เอา
ตั้มหู
มาน้อยฮะ
ก็ได้แต่โต ตัวดำนี่ป้าตัว
จะจะมีบอก
มีบอก มีบอกแล้วว่ามีเอามือได้บีบอก
เจ้าบ่เอาแหน่เจ้าเอาไป
บ่ปิ้งกินกระเซ็นข้ามไป
จ้ะ
โอ้โทษตาย เออ
มันไข่มันเด้แหน่ยาม
เออป้าน้อยๆนี่ก็มีแดงๆ
พอพอ
แต่ว่าเครื่องบักงำอยู่เขาบ่ให้เอาลง
เออดูตายเด้อ เกิดหวยได้เลย
ใส่ไม่สีสันซื่อๆบ่
มันมาใส่วะเกิดมันเกิด
รสชาติมันกลมกล่อม
ไข่มันเด้
จากใส่เนาะ ฮะต่อ
เขาหาอะไรเบิดแล้ว
กลมกล่อม
อืม
ไข่มัน
มันหวานหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมมาตอนแซ่บ
เกิดมวยเด้อ
นั่นกับบานเด้
หวานอยู่บ่ สีสันตากินเนาะ
รัด
ไอ้นางมาตั้งอีวัดมาหาก็แต่ว่า
มันก็หอม เฮ้ย
สิบพันมา ให้กินน่ะเตรียมให้กิน
เอาไหม
กิโลนม ไม่ใช่นะ
ง่ายขนมมะพร้าวเขาเขา กลางคืนบ่ได้อยู่
หาเงินบริโภคได้หาเงินเนาะ มาให้บริษัทได้เงิน
หาเงินส่งลูก
โอ้ แล้วจอเขาจบจอเขาจบหนูตายก่อน โอ้มือเขามือแล้วเงิน
ปีสุดท้ายแห้งบ่ได้ว่า
โอ้ย ขายงัวบริษัทตัวหนึ่ง
ถูกบด
เออ
ต้องมีน้ำนะ
ที่โยมออกดอกมวยเขาดอก
เอามาใส่
เขาขายได้เงิน เออ นี่จะเขา
ไหนเงยน่ะ
เอา เอียนให้แล้วเอียน
อ๋อ
ยังบริใส่ครับ
เขามี
พอแล้ว
เอ้ามีวะมีลมวะ
ใส่กะเพราครับ
อาบน้ำก็มีแห้ง
กะเพราหน่อไม้
มา
อืม
เย็น
ไปเสียหน่อไม้มาปอกเลยสิต้ม
ก่อนสิต้มยำก็ได้
เห็ดยำเบิดนั่นเลยสบ่ เฮ้ยไผ่ซุ่มดิ
เออ
ชื่อซีมาใส่
ถ้า
ซุ่มนะซุ่ม
กับชื่อ
มันเรือเห็ดส้มแล้วแม่สิเฮ็ดซุป
อืม
จะไปห้องไปหานนะโอ้ยเรียนบ่ไป เจ้าก็กินข้าวอยู่ เหี่ยวจะไกลจอดรถนะ ไอ้กันนะไม่กันนะโอ้ยกูข้าวก่อนเอาน้ำก่อนว่ะใส่น้ำเต้นขึ้นไปว่ะ
น้ำกินได้นี้
เออ เต้นตำรวจมันจะแก
บ่มีน้ำมันก็บ่แซ่บแบบนี้ค่ะ
โอ้ยกลัว
ธรรมดาแล้วแต่ผู้มัก
อืม
ถ้าหมักมีน้ำเขาตักใส่ข้าวเจ้านะมันมันแห้งมันก็บ่แซ่บ
กินข้าวอิ่ม ออกไปไม่เกิดยาแล้ว
หมักไปหมักมันเนาะ
เวียดนะ
ข้อยมักแรงข้อย
เออนะวังสามโมงนะสองสามโมง
เพลงนี้ได้บ่เพลง
สองโมง กินแต่เช้าเลย
เพลงหยังคะ
โอ้ย
นี่เหรอ
กินกับบ่เกินสองสามปองดอกอืม อืม สิไปแล้วออกในเขาแสนหนึ่งยาไป
เอาถ่านมาได้ถ่านนะ
อืม
ใส่น้ำแล้วพี่น้องมันยีบเพราะมันจะสุกนะ
วัดอุบาเลยวัดเด้อวัดเด้อ
มันเงี่ยงอ่ะ
ห้าสิถาม
ยกขึ้นเลยนะ
นี่เด้เฮาซ้อนๆตัวน่ะ
ได้อยู่แล้ว
ยกขึ้นนะ
ได้อยู่แล้ว
ควันได้ไปอีกสองเอ้ย ขูดก็แล้ว
เอ้ยเอ้ย
สุกแล้ว เตรียมตักไปแล้ว อิ่มขวบมีแล้วนี่กะ
อิ่มไหม
มีสองโล แต่ว่าแหลกซ้ำ เป็น เป็นเน่ากว่า
บ่ได้กินก่อนเจ้า รถหลายรถจุ เมื่อนี้อากาศก็อยากเอาๆแล้วลมก็บ่อยากแฮง
โอ้มาซื้อเร็วยังน้อมาซื้อ
คืนวันจันทร์นะ
เออ
ก็ยังว่าสิง
บ่
เลยเวียดนะ
มันมันติดบ่มันมันติดนะมันนะ ซื้อเวียดนะ ซื้อสามหกเฮ็ดลองไปถาม
เงินบาทฮอดฮอดเท่าใดแล้วบ่เจ็ดแสนเท่าใด
ไปถามเลย
เจ็ดแสนเช้า
เจ็ดสอง
เจ็ดแสนเช้าเลย
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดแสนสาม
อืมสามสี่สามนี่
พี่น้องเอ้ย ฮอดล้านหนึ่งแท้ๆเงินบาทตายลูก
หก ห้องหกห้องเลย
ทีนี้ไปทำงานอยู่ไทยไปเลยคนลาวกะ
มีหมดนะ
อยู่บ่ได้แล้วเงินมันขึ้น
อืมโอ้ย
ซื้อเครื่องก็ขึ้นมือ
ขึ้นแล้วขึ้นตัวนี้
สรุนดูแล
ตบคน ในราคาสามสิบกว่าสี่สิบหกสิบด้วย
ผู้ชายแม่นบ่เฮ้ยผู้ชายบ่
เอ่อ
ตั้งสาย
อยู่ไทยเขาของตั้งสายบ่
กระกระโดด
บ่แม่นตั้งโอ
แม่นจะบ่ ตั้งโอก็ตั้งโอเลย
ก็นี่แหละ
เอ่อ
บ่แม่น
คะน้าบ่ยังคะน้า
คณะ คณะก็
คณะกะกันนะผู้ชายบ่แม่นบ่
ก็นะ
นะ
บ่ตั้งโอ
ทางโอ
ตั้งโอบ่นี่บ่ตั้งโอห้องหยังซะ
แล้วก็ตั้งโอนตั้งโอก็เอิ้นตั้งซ้ายบ่ทันลาวเอิ้น
แม่นซะบ่
แม่น คนลาวเอิ้นตั้งซ้ายอยู่ไทยเอิ้นตั้งโอ
แม่นบ่
ไทยบ่จักซาวลาวบ่จักยี่สิบ
ไทยบ่จักซาวลาวบ่จักยี่สิบ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่เชิดแล้วได้ไทยบ่จักชาวลาวบ่จักยี่
อยู่ไสแม่
เขาเขาว่าว่ายี่สิบ แม่ต่อสามสิบห้า
<laughs> เอ้าจะมาสี่สิบบ่
เอาเลย
ฮะ
อะไรลดลดไปก็ว่ายี่สิบสาว
อืม จบแล้วพี่น้องกินเลยตักเขาแล้วบัด กินหลายสองเขาพุ่นเบิดบ่แม่นี่คือเอาอะไร
สองคน
พอบ่สำ โอเค อ่ะ ไทยบ่จักซาวลาวบ่จักยี่สิบ ปิดแน่ๆบ่จึงแน่ บ่จึงสองขีด
คนย่ อย่อคือก้อนปัดกัน
โอเค มามาพี่น้องกินข้าว นูนอ่ะ มาพี่น้องมาปอกหน่อไม้ต่อพี่น้องนี่ทำไมให้ หน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเตะ
เด้อกินข้าวเด้อของหำเด้อ ข้าวมันข้าวเด้อ
นอนบ่แอบเนาะมันบ่เจ็บติมันนอนบ่นั่น อยู่ในผัดตีนแล้วก็หายตีนแล้วก็หาย
ไม่แค่ถูก
เกือบเอาเพลง
เจ้าพวกกับมานอนหมออินเตอร์แต่คือ
ใครแม่
เป็นวิน
ใคร
เดี๋ยวพง
แม่พง
อืม
อยู่หมกผม แล้วก็
เอาก็เขาประกันภัย
เขา
เออบางคนเขาทำไทยก็ไปคุ้มเนี่ย ล้านปลายสองล้านหมดแล้วกันตายกันเนี่ย
ทำไมเขาเห็นประกันสังคมนั่นแม่
โอ้ยเขาเถอะมาแล้วนี่เขาทำเขาว่ากัน แพง นี่บ่แพงคนเขามาอยู่ คนเขามาอยู่คุณ
ยอมหมกละอันหมกอินเตอร์นี่ป้า
โอ้ฮิเตอร์ไปเสียเงินใช่ไหม
คืนละสองหมื่นคืนละหมื่นไป
อ้าวเขาเชียร์แต่ว่าวัน
เอาค่ะเข้าประกันแต่เขาไม่ได้เข้าประกันที่ตอนแพ้
โอ้ยแน่ว่ะ
พาพ่อบ่ยาวไปพาจนแบบ
อืม ก็
ยัง
เขาประกันภัยมันก็ธรรมดาแล้วอ่ะสภาพสังคม
เจ้าอันอินเตอร์บ่รอดว่ะ คันบ่มีเงินระดับแสน
แสน
ยังบ่แล้วทางน้องๆซอยน้ำไม้ต่อพี่น้อง สัมบัติ เคอยู่สารวันเลย มันเบย แม่นแล้ว
จักหาจักหาหาหกเจ็ดสอบสอบบักใหญ่ๆไม่ว่า โอ้ยเขาเดียวเขาเดียว โวยโวยทั้งเฮ็ดสิบกาสิบกาเลย อ่าเมื่อแล้วก็ได้จุดเป็นสิบกาอีก โอ้ยกาจะทำมัน โอ้นั่นเห็นโอ้ยไปไว้ เขาใช้กลับมาเอาเจ็บทุกคนมาเอาเองตัวตัวละสองร้อยตัวละร้อย
ขายแพ็คเท่าไหร่
แพ็ค สิบสองพัน ตัวน้อย
ได้แล้ว
ได้เบิ่งอยู่ มันก็ได้สิบเอ็ดพัน
มาสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดสิสมหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ
เอาวันนี้เอาบ่กินเอาวันนี้
ให้กินผมบ่กินบ่ตกบ่ให้กินเพิ่นอันนั้น
อืม
เก้าโมงแล้ว
อืม
เก้าโมงแล้ว
อืม
เด็ดนี่ออดนี่เก้าโมงแล้ว รวมบ่ทหารรวม
ตรวจกาจำนวนคน
เดี๋ยวน้องนะ
อ่าพี่น้องจัดเรียบร้อยกำลังต้มนะพี่น้องมีแต่เมนูหน่อไม้เนาะมื้อนี้พี่น้องนะ โอ้ทางมาเถากับหลานกะ อ่าสุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาหับชมคลิปสาวแพงด้วยที่บ่ขามโฆษณานะพี่น้องถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่าบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดบ่จบบ่งามในคลิปนี้กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้องอ่ะสาวแพงก็อวยพรเอาใจให้พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความขาดอย่ามีไปแล้วเนาะเพลงสิมาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กราบสบายดี